สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ แอดมินจะมาพูดถึง มาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับ อย่างที่เราทราบมาแล้วว่าตอนนี้ การเยียวยา มีเพียงแค่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม แล้วก็ อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสามสามเก้าสี่ศูนย์ และถ้าจะแยกย่อยเป็นในช่วงของอายุ นะครับ ที่อยู่ในข่ายจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยก็คืออายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปี ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ ก็เนื่องจากว่าข้อกำหนดการสมัครมาตรา สี่สิบ นั้นกำหนดช่วงอายุไว้ที่ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของการที่ เอ่อ เรื่องของที่อยู่เรื่องการประกอบอาชีพ หรือไม่ก็ตาม แต่อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ถ้าว่ากันตามหลักการที่ประกันสังคมเปิดโอกาสให้สมัครมาตรา สี่สิบ ได้ ก็แสดงว่า อยู่ในข่ายที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย แม้ว่าณวันนี้จะยังไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้คำถามมันก็เกิดขึ้นว่า ผมเคยทำคลิปรายงานไปแล้ว ผู้สูงอายุล่ะ ผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ หกสิบห้า ปี หนึ่งวัน หกสิบห้า ปี หนึ่งเดือน หกสิบห้า ปี หก เดือน กลุ่มเหล่านี้จะไม่สามารถสมัครมาตรา สี่สิบ ได้ และที่สำคัญครับ ที่กระทรวงแรงงานที่ภาครัฐจะต้องหันมาดู ก็คือ กลุ่มคนเหล่านี้บางท่าน มีร้านขายอาหาร เปิดร้านขายอาหาร เปิดกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล่าสุดของภาครัฐเต็มๆ คำถามครับ แล้วทำไม ถึงจะไม่ช่วยเหลือเขา อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มด้วย ประกอบธุรกิจ กิจการประเภทที่ภาครัฐสั่งปิดด้วย ได้รับผลกระทบด้วย แต่พอมาไล่ดูเงื่อนไขผู้ประกันตนมาตรา สามสามสามเก้าสี่ศูนย์ ไม่มีเลย พอจะไปสมัครมาตรา สี่สิบ อ้าว อายุเกิน หกสิบห้า ลักษณะแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่า ทาง ประกันสังคมกระทรวงแรงงานหรือภาครัฐได้มองเห็นปัญหาตรงนี้หรือเปล่า ฝากด้วยนะครับ ท่านจะปล่อยคนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะหลายท่านยังประกอบอาชีพยังทำงานอยู่ใน กิจการประเภทที่ได้รับผลกระทบที่ภาครัฐกำหนด แล้วเขาจะมาสมัครมาตรา สี่สิบ ก็ดันมีเงื่อนไขของเรื่องของกรอบอายุอีก นี่แหละครับปัญหา อีกส่วนหนึ่ง ทางด้านของโฆษกสำนักงานประกันสังคม เคยไปให้สัมภาษณ์ทางทีวีนะครับแล้วพิธีกรถามว่า กลุ่มผู้สูงอายุ ที่อายุเกินหกสิบห้าและสมัครมาตราสี่สิบไม่ได้เนี่ยจะดูแลเขายังไง คำตอบของโฆษกประกันสังคมอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับท่านไปโยงเรื่องของเบี้ยยังชีพ ท่านไปโยงเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งมันไม่ make sense นะครับมันไม่เป็นการฉลาดเลยที่จะเอาเงินเยียวยารอบนี้ แล้วบอกว่าไม่ได้เยียวยากลุ่มผู้สูงอายุเนื่องจากว่าผู้สูงอายุมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้รับทุกเดือนอยู่แล้วผมถามว่าเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันเนี่ยมันไม่พอรับประทานหรอกครับผู้สูงอายุโดยเฉพาะหากว่าเป็นผู้สูงอายุที่ฐานะครอบครัวไม่ได้ดีลูกหลานไม่ได้ดูแลด้วย อ่า แล้วพอมาดูผู้สูงอายุ ก็ไม่ใช่ทุกคนอีกอายุหกสิบถึงหกสิบห้า ยังไปเข้าเกณฑ์สามารถสมัครมาตราสี่สิบได้ อ่า เมื่อสมัครมาตราสี่สิบได้โอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ก็มีถูกไหมครับ แล้วถามว่าอายุหกสิบถึงหกสิบห้าเนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยก็เท่ากับว่าคนกลุ่มนี้ ได้รับเงินสองเด้งสิครับ ได้รับเงินสองเด้งสิครับแล้วคนที่อายุหกสิบห้าปีหนึ่งวันไปจน หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเอ่อไปจนถึงหกสิบ หกสิบหก เจ็ดสิบเนี่ยหรือเลยขึ้นไปเนี่ยแล้วยังทำงานยังขายของยังประกอบอาชีพอยู่ได้รับผลกระทบอยู่เนี่ย เขาก็ได้แค่เบี้ยเขาก็จะได้แค่เบี้ยยังชีพต่อเดือนเหรอครับ นี่คือช่องว่าง และก็คือการบ้าน ที่ภาครัฐกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมต้องหันมามอง นะครับต้องหันมามองแล้ว เอ่อเมื่อสองวันก่อนผมฟังที่คุณยุคนโทรศัพท์สัมภาษณ์รัฐมนตรีแรงงาน ถามถึงเรื่อง ของการเยียวยาในลักษณะที่บอกว่า ได้เงินช้า นะครับประชาชนรอไม่ได้ สิ้นเดือนนี้ค่าบ้านค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่าเทอมก็มาแล้วแล้วจะทำยังไงแต่เงินเยียวยามาตราสามเก้าสี่ศูนย์ยังไม่ได้กำหนด รัฐมนตรีแรงงานก็ตอบเว่นเวอร์ครับตอบไปอ้างไปถึงโอ้โหไม่มีรัฐบาลไหนแจกเงินเหมือนรัฐบาลนี้ผมถามคำเดียวครับ แล้วรัฐบาลก่อนหน้านั้นน่ะตั้งแต่ผมเกิดมาสองห้าสองสองจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มันมีโรคระบาดร้ายแรงแบบนี้หรือเปล่าครับมันมีโรคร้ายบาดร้ายแรงที่ประเทศชาติจะต้องประกาศเคอร์ฟิวล็อกดาวน์หรือเปล่าครับนอกจากการทำรัฐประหารไม่มี เพราะนั้นเมื่อมันไม่มีเหตุการณ์โรคระบาดเกิดขึ้นแบบนี้ไอ้รัฐบาลก่อนหน้านั้นเขาจะเอาเงินอะไรมาแจกล่ะครับ นะเพราะฉะนั้นเรากำลังคุยกันถึงเรื่องของเงินเยียวยาไม่ได้คุยถึงเรื่องสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพที่ภาครัฐจัดสรรให้อันนั้นมันก็เป็นความดีความชอบเป็นสิ่งที่พวกท่านทำมาก็ต้องชื่นชม แต่การเยียวยาที่มันล่าช้าแล้วยังต้องมานั่งรอถามว่าทำไมต้องมานั่งรอวันที่สามสิบให้กลุ่มสมัครมาตราสี่สิบ ได้ได้ยอดครบก่อนแล้วค่อยเสนอสภาพัฒน์ทีเดียว คนที่อยู่ในมาตราสามเก้าสี่ศูนย์เดิมทำไมไม่ทยอยโอนไปก่อน แปดแสน เก้าแสน หรือล้านเศษๆเนี่ยนะครับในสิบสามจังหวัดทำไมไม่โอนไปก่อนล่ะครับ ทำไมจะต้องมานั่งรอคนที่สมัครใหม่ท่านท่านผู้ชมอย่าลืมนะคนที่สมัครมาตราสี่สิบใหม่ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสำนักงานประกันสังคมจะเอาเกณฑ์อะไรมาวัด เพื่อพิสูจน์ว่าเขาอยู่ในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มจริงๆถ้าเอาทะเบียนบ้าน ก็มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าถ้ายึดตามทะเบียนบ้านมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าแรงงานหรือว่าคนที่เข้ามาประกอบอาชีพในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยผมเชื่อว่า เกินครึ่งมาจาก ต่างจังหวัด และถ้ายึดทะเบียนบ้านคนเหล่านี้ก็จะอด แต่ถ้ายึดสถานที่ทำงาน ก็อาจจะไปอิงกับ สิทธิรักษาพยาบาลของสปสช.ได้ ใช่ไหมครับสามารถตรวจสอบได้ว่าอ้าวเราย้ายสิทธิ์มารักษาอยู่อยู่อยุธยาอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่อะไรยังไงเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้หรือจะยึด เอาเซเว่นที่เราไปสมัครก็ได้ นะครับอ่าหรือถ้าอยากจะต้องการให้ มีการยื่นเอกสารเพื่อพิสูจน์เพิ่มเติม ก็ได้ ก็แล้วแต่แต่รายละเอียดเหล่านี้เนี่ยกระทรวงแรงงานจะไม่ได้ประกาศออกมา แต่ว่ามีการเสนอแนวทางหลายๆอย่างไปให้สภาพัฒน์พิจารณาแล้ว นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูเอาเป็นว่า ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปที่แล้วผมพูดมาแล้วว่ามาตราสามเก้าสี่ศูนย์จะได้เงินเมื่อไหร่ แต่นี่แหละครับที่โฆษกประกันสังคมก็ดีรัฐมนตรีแรงงานก็ดีพูดถึงเรื่องของการเยียวยาที่บอกว่าคือคุณยุคนบอกว่ามันล่าช้าไม่ใช่คุณยุคนหรอกประชาชนทุกคนบอกว่ามันล่าช้าจะอดตายอยู่แล้วแต่รัฐมนตรีแรงงานบอกมันไม่ช้านะครับ คำว่าไม่ช้าของท่านคือสิ้นเดือนกรกฎาคม รัฐมนตรีข้าราชการเงินเข้าบัญชีตรงเป๊ะ ไม่มีเลื่อนไม่มีเลทไม่มีหักไม่มีลด แต่ประชาชนต้องมานั่งรอคอยเงินเยียวยา อย่างไม่มี ทิศมีทางอะไรเลยแล้วไหนจะกลุ่มที่ดูจะตกหล่นตกค้างอายุที่เกินหกสิบห้าปีและสมัครม สี่สิบไม่ได้จะมีแนวทางที่จะดูแลเขายังไง นะครับท้ายที่สุดนี้ เรื่องที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องของการ แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อออนไลน์ตอนนี้ดารงลาลา คนที่มีชื่อเสียงในวงการนะครับก็ถูกเรียกเข้าไปสอบสวน เรื่องของ call out เรื่องอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งผมก็เคยทำคลิปพูดมาแล้วว่าพรก ข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ยี่สิบเจ็ดฉบับก่อนหน้านั้นที่ครอบคลุมสิบจังหวัดสีแดงเข้ม นะครับ มีข้อกำหนดที่สามารถเอาผิดสื่อที่รายงานจริง แต่สร้างความหวาดกลัวด้วย เห็นไหมครับไม่ใช่แค่รายงานเท็จแล้วจะผิดพรบคอมพิวเตอร์อย่างเดียวถ้ารายงานเท็จผิดพรบคอมพิวเตอร์แต่ถ้ารายงานข้อเท็จจริงแต่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนจะผิดข้อกำหนด ฉบับที่ยี่สิบเจ็ดแห่งพรกฉุกเฉินทันที ผมถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐควรจะต้องตรวจสอบอะไรก่อนตอนนี้ ควรจะต้องตรวจสอบหรือตรวจหาผู้กระทำความผิดอะไรก่อนตอนนี้ มันจะไปเล็งถึงความถึงข้อมูลข่าวสารที่มันไปกระทบด้านความมั่นคงของรัฐเนี่ย ผมว่ามันมีไม่เท่าไหร่หรอกครับ การวิพากษ์วิจารณ์มันมีในสังคมมาอย่างยาวนานอยู่แล้วยิ่งทุกวันนี้โลกออนไลน์มันเร็วมันสามารถนั่งพูดที่อเมริกาก็ได้ นั่งพูดที่ทวีปไหนก็ได้โดยวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลหรือวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศใดประเทศหนึ่งมันสามารถทำได้ แต่ถ้าเราไม่ได้มี ความเป็นไปตามที่คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์ ทำไมเราจะต้องเดือดร้อนล่ะครับทำไมเราจะต้องออกหนังสือแจ้งคนนั้นคนนี้มา สู้เอาเวลาเหล่านี้ไประดมสมอง เพื่อที่จะหามาตรการมาป้องกันการระบาดของโรคดีกว่าไหม นะครับทุกวันนี้มาตรการจัดการรับคนป่วยรับส่งคนป่วยนั้นมันมีแต่ช่องทางแต่การปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยหน้า เขามีพร้อมหรือเปล่า เขาเหนื่อยเขาท้อเขาหมดกำลังใจ ยิ่งมาเจอผู้บริหารระดับสูงที่ แหมต้องบอกว่าทำงานแล้วมันไม่เป็นไปตามทิศทางของคนทำงานน่ะคืออย่าลืมนะครับคนสั่งกับคนลงมือเนี่ย มันไม่เหมือนกัน คนที่นั่งประชุมกันในห้องแอร์เนี่ยต่อให้คุณประชุมกันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เหนื่อยไม่เท่ากับคนที่เขาอยู่ใกล้กับผู้ติดเชื้อหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรอกครับ มันต้องเสี่ยงต้องเครียดต้องอะไรต่อมีอะไรแล้วทุกวันนี้กระแสข่าว ต่างๆนานาก็เรียกร้องให้การนำวัคซีนเข้ามา โดยเร่งด่วน ผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงแล้วกันแต่เอาเป็นว่าการแสดงออกของพี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงผมด้วย นะครับนอกจากแสดงออกในฐานะสื่อแล้วผมก็แสดงออกในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่อยากจะให้รัฐหันมามองพี่น้องประชาชนแบบครบถ้วนทุกคน ไม่ใช่คุณจะมองเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ ผมเคยพูดมาตั้งแต่โครงการเราไม่ทิ้งกัน นะครับที่ตกหล่นตกค้างร้องเรียนร้องทุกข์กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จอะไรต่างๆนานา หรือโครงการเราชนะก็ตามคุณจะมามองแค่คนกลุ่มใหญ่แล้วคนกลุ่มน้อยเนี่ยคุณจะปล่อยปละละเลยเออก็ช่างมัน ส่วนที่ไม่ได้ก็มีแค่ไม่กี่คน อย่าให้มีคำพูดเหล่านี้หลุดออกมาจากปากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ พวกท่านนั่งทำงานอาสามาทำงาน มันไม่มีใครหรอกครับที่ประชาชนจะเอาพานถือพานดอกไม้ถือขันห้าไปอ้อนวอนพวกท่านให้มาบริหารประเทศไม่มี ทุกคนสอบสมัครราชการทุกคนสมัครเลือกที่จะมาเล่นการเมืองทุกคนสมัครเลือกที่จะมาเป็นนายก เพราะคำว่าเสียสละพวกคุณพูดเองประชาชนไม่ได้ขอร้องมาเพราะนั้นเมื่อมาแล้วมันก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนได้จะหนักจะหนาจะเบา จะเยอะคุณก็ต้องรับมันได้เพราะนี่คือการอาสา นะครับ และที่สำคัญผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับอย่างผมเองเนี่ย ผมก็ไม่ได้มานั่ง หลับหูหลับตาด่าอย่างเดียวหรือหลับหูหลับตาทักท้วงอย่างเดียว แต่ในเมื่อมันมีการปฏิบัติหน้าที่ ที่ดูจะ เหลื่อมล้ำที่ดูจะลักลั่นที่ดูจะไม่ครอบคลุมพี่น้องประชาชนที่จะได้รับความช่วยเหลือมันก็จะมีการทักท้วงสอบถามทั้งในฐานะสื่อและก็ในฐานะประชาชน แล้วก็ผมก็พูดคำเดิมครับถ้าประชาชนแสดงความคิดเห็นไม่ได้ลาออกครับ มีเท่านี้ อ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นกระบอกเสียงให้ ภาครัฐกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมหรือหน่วยงานอื่นๆแม้กระทั่งกระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ก็ควรที่จะ ต้องมาดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนด้วยไม่ใช่ปล่อยให้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ดูแต่ผู้เดียวโครงการเรามีเราป่านนี้ไปถึงไหน นะครับพวกท่านไล่แจกแต่ในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วต่างจังหวัดที่เขาได้รับผลกระทบ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆฝากให้ดูแลด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะมีประเด็นอะไรมานำเสนอท่านผู้ชม แอดมินพร้อมที่จะรวบรวมและก็มาเป็นกระบอกเสียงให้เท่าที่จะสามารถกระทำได้ สวัสดีครับ